สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ กับช่องสมพร channel มื้อนี้ก็สิพามาผัดผักคะน้าเนาะจ้าเนาะ มีผักคะน้าเหลืออยู่กับหมู ก็เลยว่าสิมาผัดผักคะน้าสู่เด็กน้อยกินเนาะจ้ะ อันดับแรกเราก็เอาหมูไปผัดให้มันสุกก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาผักคะน้าลงใส่ ผัดให้ผักคะน้ามันสุกนั่นล่ะจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ผักคะน้ามันยุบก่อน ผักคะน้าต้นใหญ่ พอผักคะน้าสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็เอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงใส่เลย ก็มีน้ำตาล รสดี แล้วก็ชูรสเนาะจ้ะเนาะ เทลงใส่เลยค่ะ เราก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อน คนไปสักพักละจ้ะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน ผัดไปสักพักนะ ให้ผักมันสุก ผักคะน้ามันต้นใหญ่ ผัดให้มันสุกๆ เนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ซีมร้อยแล้ว ได้รสชาติที่เรามักแล้ว เราก็ตักใส่จานเลยเนาะจ้ะ โอ้ อายห่วยๆ เลยความร้อน ตักใส่จานเรียบร้อย เราก็จะไปกินกับข้าว กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อ บ่มีข้าวเจ้า ผัดผักคะน้ากินกับข้าวเหนียว เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นจั่งใดหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน